สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Chill กับผมใหญ่กฤษดาเสมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของ Lens Fujinon 35 f2 RWR นะครับ ตัว Lens เนี่ยเรียกเลนส์ Fujinon บางคนอาจจะสงสัยมันก็คือเลนส์ Fuji นี่แหละ แต่ว่า Fuji เนี่ยนะครับเขาจะเรียกชื่อเลนส์ของเขาว่าเป็นเลนส์ Fujinon ซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่าเลนส์ Fujinon เนี่ยประวัติศาสตร์ยาวนานมากมายนะฮะมาดูตัวเลนส์ตัวนี้ก่อน ตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเลนส์ในซีรีส์ XF นะฮะก็จะเป็นเลนส์ X-mount ใช้งานกับกล้อง Fuji X Series นะครับตัวช่วงเลนส์ 35 มิลเนี่ยเวลาที่คูณออกมามันก็จะใกล้เคียงกับช่วงเลนส์ 50 มิลนะฮะจะประมาณ 52 นิดๆ ซึ่งก็จะให้มุมมองของภาพเนี่ยใกล้เคียงกับสายตาคนหรือที่เขาเรียกกันว่ามันเป็นเลนส์มาตรฐาน องศาการรับภาพของเจ้าเลนส์ตัวนี้จะอยู่ที่ 44.2 องศานะฮะแล้วก็ตัวชิ้นเลนส์เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยเลนส์ข้างในถึง 9 ชิ้น จัดแบ่งเป็น 6 กลุ่มเลนส์แล้วก็มีชิ้นเลนส์ aspherical มาให้ 2 ชิ้นด้วย ส่วนเรื่องของรูรับแสงนะฮะกลีบรูรับแสงตัวนี้เนี่ยจะมีกลีบรูรับแสงอยู่ที่ 9 กลีบ แล้วก็รูรับแสงแคบสุดเนี่ยจะเป็น f16 รวมถึงว่าตัวนี้เนี่ยนะฮะมันมีรหัสตัว R ก็คือ ตัวเลนส์จะมี ring มาให้นะฮะสำหรับการปรับรูรับแสงก็จะทำให้การสั่งงานของตัวเลนส์เนี่ยมันง่ายขึ้น แล้วก็ ตัวแหวนปรับรูรับแสงตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะมีคลิกบอกตำแหน่งเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าตอนนี้เนี่ย step มันอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็ตัว ring ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแน่นหนาเลยคือเวลาที่จับขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันจะไม่ได้รู้สึกว่าแหวนมันหลวมเกินไป หรือว่าโอกาสพลาดที่จะไปโดนเพื่อที่จะ เปลี่ยนรูรับแสงโดยไม่ตั้งใจเนี่ยนะฮะก็แทบจะไม่มีสำหรับเจ้าเลนส์ 35 มิลตัวนี้ครับ ตัวเลนส์ 35 มิล f2 ของ Fuji เนี่ยนะฮะจะเป็นการโฟกัสในระบบของ Inner Focus ก็คือตัวเลนส์จะไม่มีการยืดเข้ายืดออกเวลาโฟกัสนะครับเขาจะ ปรับวิ่งเข้าออกอยู่ในตัวเลนส์เอง เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าเวลาที่เราโฟกัสภาพแล้วเลนส์มันจะมีการยืดไปกระแทกอะไรไหมเวลาที่เราถ่ายใกล้ๆ ระยะใกล้สุดของเจ้าเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถโฟกัสได้ใกล้สุดที่ 35 เซนเท่านั้นเองก็ถือว่าค่อนข้างจะใกล้เลยทีเดียวสำหรับการ ใช้เลนส์ 35 มิลตัวนี้ความเร็วในการโฟกัสจะอยู่ที่ 0.08 วินาทีเท่านั้น เรียกว่าคือระยะ 35 ซึ่งคูณออกมาเป็น 50เนี่ยนะฮะ มันเป็นการเดินถ่าย street ก็ยังโอเค แล้วด้วยความเร็วในการโฟกัสที่ 0.08 วินาทีแบบนี้เนี่ย เดิน snap ก็สนุกดีนะครับ แล้วก็เวลาที่เราเอาไปถ่ายอย่างใส่กับตัว X-T10 แบบนี้ แล้วก็ ตัวเลนส์กับกล้องเนี่ยก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ถือไปชาวบ้านก็ไม่ได้แตกตื่นอะไรเท่าไหร่นักนะฮะ เรื่องของ bokeh กันบ้างนะครับที่ F2 เนี่ยก็ให้ bokeh ทิ้งฉากหลังออกมานุ่มๆ สวยๆ เหมือนกัน แล้วฉากหลังก็ค่อนข้างที่จะเป็นลักษณะแบบ creamy นะฮะ ก็คือจะเนียนๆไปนะฮะ แล้วก็ความคมของภาพเนี่ยก็เรียกว่าคมตั้งแต่ f2 เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณใช้งานได้ในทุกช่วง f นะฮะ ไม่จำเป็นต้องให้ Lens f2 แล้วต้องขยับขึ้นมาเป็น 2.8 เพื่อให้ได้ความคมตัว Lens 35 f2 ตัวนี้เนี่ยเรียกว่าคมทุกช่วง f เลยทีเดียว ตัว Lens ทำจากโลหะนะครับ แล้วก็มีห้อย WR มาด้วย เพราะฉะนั้น Lens ตัวนี้จะเป็น Lens ที่เป็น weather resistant ก็คือกันละอองน้ำกันฝุ่น ทางฟูจิบอกว่าเจ้า Lens ตัวนี้เนี่ยมันมีซีลกันน้ำถึง 8 จุด แล้วก็ทนอุณหภูมิได้แม้-10 องศาเซลเซียส ซึ่งก็สามารถจะใช้งานได้ในทุกสภาพแวดล้อมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายที่มีละอองฝนนิดๆ หรือไปถ่ายน้ำตกแล้วมันมีละอองน้ำกระเซ็นออกมา หรือว่าไปถ่ายแบบกลางหิมะก็ยังสามารถที่จะทำงานได้กับ Lens ตัวนี้ครับ ตัว Lens 35 f2 ของ Fuji เนี่ยนะฮะจะมีแหวนปรับโฟกัสสำหรับการใช้งานในโหมดของ Manual Focus กับแหวนปรับรูรับแสง ซึ่งทั้ง 2 อันเนี่ยก็จะมีเซาะร่องกันลื่นเอาไว้ให้ในกรณีที่ว่ามือเราเปียกหรือว่าเวลาที่เราใส่ถุงมือนะฮะอย่างบางทีไปที่หนาวๆเราใส่ถุงมือใช้งานเนี่ยนะครับก็ยังสามารถที่จะปรับแหวน 2 ตัวนี้ได้ค่อนข้างที่จะถนัด แล้วก็น้ำหนักของตัวแหวนไม่ว่าจะเป็นแหวนปรับโฟกัสเองนะฮะน้ำหนักของเขาเนี่ยก็มีความหนืดเล็กๆ แต่ว่าค่อนข้างนุ่ม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนปรับโฟกัสเนี่ยมันสามารถปรับ fine tune หรือปรับละเอียดได้ง่าย รวมถึงเจ้าแหวนปรับรูรับแสงก็อย่างที่บอกเลยนะฮะว่ามันมีคลิกของมันแล้วก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนา เพราะฉะนั้นโอกาสที่ว่าแบบประเภทนิ้วพลาดไปโดนแล้วรูรับแสงมันเปลี่ยนโดยไม่ตั้งใจเนี่ยผมว่าแทบจะไม่มีนะครับหน้า Lens ของเจ้า Lens ตัวนี้จะอยู่ที่ 43 มิลก็เรียกว่าหาฟิลเตอร์ไม่ยาก แล้วก็ตัว Lens ของเขาเนี่ยมี lens hood มาตรฐานมาให้ แต่ตัว lens hood เนี่ยนะฮะจะเป็นสีดำ ถ้าใครอยากได้ lens hood สวยๆ ผมแนะนำว่าเจ้า Lens ตัวนี้มันมี lens hood ที่เป็น optional มาให้ ก็คือจะเป็น lens hood ที่เรียกว่า LS XF 35 2 ซึ่งเจ้า lens hood ตัวนี้หล่อมากนะครับ แล้วก็เวลาที่ใส่เข้ามาเนี่ยก็สวยเลย lens hood ที่เป็น option ก็จะมีให้เลือกทั้งเป็นสี silver แล้วก็สีดำนะครับ น้ำหนักของตัว Lens เนี่ย ตัว Lens เป็นโลหะนะครับ น้ำหนักของตัว Lens อยู่แค่ 170 กรัมเท่านั้นเอง ถือว่า น้ำหนักไม่เยอะนะฮะแล้วก็ติดกล้องเนี่ยถือถ่ายสนุกมากมาย ขนาดของตัว Lens ก็ไม่ได้ใหญ่โต รวมถึงเวลาที่เราเอามาใช้กับพวกกล้องอย่าง X-T10 หรือ X-T1 เองเนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้เป็นการดึงความสนใจของคนอื่นเวลาที่เรามาถ่ายคืออย่างบางที ถ้าเป็นกล้องที่มันตัวโตๆหรือว่า Lens มันตัวใหญ่มากเนี่ยถือไปถ่ายคนถูกถ่ายก็ตกใจเหมือนกัน แต่ว่าด้วยขนาดของตัว Lens กับตัวกล้องแบบนี้เนี่ยนะฮะผมถือว่าเดินถ่าย street ได้สบายๆเลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการ Tech Chill ในตอนนี้ พบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ